เพื่อนๆครับนี่ฮะเห็นที่ผมกำลังใส่ไหมครับตัวนี้คือชุด Touratech ล่าสุดครับเป็นรุ่น Summer Track สองพันยี่สิบห้า นะครับถามว่าทำไมถึง Summer นะครับนี่จะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนจากเดิมเยอะมากแต่ที่สำคัญคือตัวชุดเนี่ยตัวเสื้อนะครับมันมีช่อง Air Flow เยอะจัดๆเลยคือปกติ Touratech เนี่ยชุดที่เราเห็นเนี่ย สังเกตได้เลยว่ามันจะออกไปแนว Gore-Tex คือกันน้ำ
ใช่
กันน้ำเข้าซึ่งพอมันกันน้ำเข้าปุ๊บมันก็จะกันลมด้วยนะฮะแต่นี้เนี่ยคือบอกเลยว่า fitting นะครับ fitting เหมาะคนไทยนะฮะคนไทยใส่ได้คือชายไม่ลอยอกพอดีเป๊ะคือดีเลยแหละนะครับแล้วก็เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยตัวนี้คือเป็นผ้า flow หมดเลยนะครับซึ่ง ชุดเสื้ออากาศดีๆในไทยนะฮะที่เป็น flow แบบนี้นะหายากนะครับอันนี้บอกเลยว่าถูกใจมากอ่ะอันนี้แนะนำก่อนก่อนแนะนำชุดนะครับด้านข้างผมนี่คือน้องแชมป์น้องแชมป์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องแชมป์นะครับเป็นเซลล์ Touratech นะครับผมเดี๋ยวจะแนะนำชุดตัว Summer Track ตัวใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบห้า ให้ครับ
อ่ะโอเคครับชุดสองพันยี่สิบห้ากับเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไงครับประมาณไหนยังไงบ้าง
โอ้โหชัดเจนเลยครับในพื้นฐานเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ตัวผ้าที่บางขึ้นเบาขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อแต่ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องความปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนเหมือนเดิมนะครับผมความแตกต่างจากตัวเก่า
ครับ
ขออนุญาตหยิบตัวอย่างให้ดูดีกว่า นะครับผม
อ่าเข้ามาดูใกล้ได้
สิ่งชัดเจนนะครับนี่คือรุ่นเก่า
อ่า
นะครับความกังวลเรื่องความร้อนหลายท่านจะกังวลกันเอ่อความร้อนเราจะสามารถเห็นผ่านช่องตาข่าย
อ่า
ถ้าเราผ่านแสงจะเห็นเลยนะครับ
อ่า นี่ตัวนี้จะโปร่งอยู่นะอ่า
โปร่งอยู่นะครับจะเป็นความโปร่งผ่านแสงนะครับแต่ตัวใหม่ก็จะโปร่งเหมือนกันและโปร่งกว่าเดิมด้วยนะครับผม
ครับ อืม คือตรงท้องตรงนี้นะตรงท้องแขนก็ flow
เปลี่ยนไปเป็นผ้าตัวเดียวกับตรงหน้าอก
flow ได้หมด นะครับ แต่ส่วนนี้คือจะหนานะครับป้องกันเวลาเราลื่นไถลนะครับซึ่งผมมองว่าตัวใหม่เนี่ยการดีไซน์ครับมันจะดูมีรายละเอียดที่ดีกว่าด้วยนะ
นะครับ ใช่ครับคมขึ้น
อืม
นะครับผมแล้วก็ลดตะเข็บน้อยลง
อืม
แล้วก็ส่วนการเข่ายังตั้งสองระดับได้เหมือนเดิมนะครับผมสูงและต่ำนะครับผมแล้วก็ตัวซิปจะแตกต่างจากตัวเก่าด้วยซิปอันอันตัวใหม่ครับจะเปิดลงอย่างเดียวไม่มีส่วนขึ้น
ครับ อ่า ครับ
ตัวเก่าสามารถสวมขึ้นได้
อ่าเปิดส่วนขึ้นมันดีกันยังไง
ใคร
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อ
ตอนน้ำตอนอะไรอย่างนี้อาจจะสะดวก
อ๋อโอเคครับ
คือด้านบนติดอยู่จะเป็นซิปครับ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ตัวคอยังเป็นคอจีนแล้วก็คอปิดได้อยู่เหมือนเดิม
อ่าตัวคอเสื้อนี่บอกตรงนี้ฮะมันปิดอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีลูกเล่น
ปิดแบบนี้ กับแบบพับด้านในนี้
ใช่ครับผม
ซึ่งด้านในตรงนี้ครับมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่สามารถเก็บได้นะครับมันก็จะ ประมาณนี้
ครับด้านหลัง
อ่า ด้านหลังเป็นไงฮะ
ลักษณะที่บอกครับแถบท่อแสงเพิ่มขึ้นมานะครับเห็นชัดเจนโลโก้
อืม
Touratech อยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีของคำว่า
ครับ กระป๋องกระเป๋าก็คือมาเต็มนะครับ
ครับผมกระเป๋ากันน้ำนะ
คนซ้อน อ่าคนซ้อนก็ใช้ประโยชน์จากกระเป๋าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวตัวล้างแถบตัวล้างตรงนี้นี่ ล้างสองจุดใช่ไหมฮะ
สองจุดครับผมบนและล่าง
อ่า เห็นไหมครับ มันไม่ได้ล้างแต่ตรงเอวนะครับมันดึงข้างบนลงมาด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ยมันดึงข้างบนลงมาด้วย นะครับกระชับเลย อืม ครับ
ลักษณะประมาณนี้
แล้วก็พวกช่องระบายอากาศตัวนี้ครับ คือมีความรู้สึกนะว่า คือมันต้องเย็นอ่ะ มันเย็นแน่ๆแหละ เพราะปกติตัวชุดที่แบบว่าออกแนว เอ่อใส่รับท่องเที่ยวทั่วๆไปของ Touratech อ่ะมันจะแบบทุกสภาพอากาศเนาะคือเผื่อเผื่อไปถึงหนาวด้วย
ใช้คำว่า ใช่ครับผมพอดีทางทัวร์จะเน้นขี่ต่างประเทศกันบ่อยเนาะ
อ่าครับ
นะครับลุยจีนเป็นพื้นฐานเลยเพื่อนบ้านก็จะเจอฝนเจอพายุในสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนเราก็จะพร้อมที่จะรับมือ
อืม
แต่ในคำว่าการขี่ประเทศไทยอากาศร้อนเป็นหลักเนาะก็จะมักจะใช้ชุดที่เย็นที่สบายที่สุดนะครับ
อืม ครับ
เพื่อความเขาเรียกว่าอะไรดีพี่แบงค์
คือให้มันขับสบายอ่ะ
ใช่
ให้มันแบบ
ลักษณะจะประมาณนั้น
คือประเทศเราเมืองร้อนไง
ครับ
แล้วพอไปเจอแบบเสื้อ all season เข้าไป
ใช่ครับ
ก็คืออบเลยทีนี้
ก็กลายเป็นว่าการขี่รถไม่สนุกแล้วมันไม่ใช่การท่องเที่ยวแล้วเป็นการทรมาน
ใช่ เคยเห็นอยู่แบบไม่ต้องผมนี่แหละ ก็คือว่าเคยใส่ all season อยู่ทีหนึ่ง
ครับ
แล้วออกช่วงประมาณแบบปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ
ครับผม
ก็คือกลางวันนี่คือแทบจะถอดซิปแล้วก็ปล่อยให้เสื้อมันกระพือไปเลยนะเพราะมันร้อนมากนะ
อืม แต่นี่ใส่แล้วแม่งรู้สึกไง
แต่เสื้อเนี่ยผมบอกนะว่าใครที่กำลังมองหาเสื้อโทนดำนะครับ เป็นเสื้อที่ขี่ได้แบบในไทยอะสำหรับขี่ในไทยนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่คือถูกใจตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยนะครับ ถูกใจเห็นครั้งแรกเลย เรื่องการ flow เรื่องของการคุมโทนและที่สำคัญคือด้วยความที่เป็นแบรนด์ Touratech ด้วยแล้วนะฮะ ตัวเนี้ยโคตรลงตัวนะครับ ส่วนกางเกงเนี่ยอาจจะต้องลองดูไซส์หน่อยเพราะว่าอันนี้ผมหยิบมาตัวไซส์ สี่สิบแปด เท่ากับตัวเสื้อนะครับ ขายังกองอยู่ แต่ตรงเนี้ยที่บอกว่าขากองเนี่ย ตรงเนี้ยครับ แถบตรงเนี้ยครับ เขาออกแบบมาให้สามารถใส่กับเอ่อบูท Enduro ได้ด้วยนะนะเพราะปลายมันบานนะครับ แล้วก็เราเก็บได้นะครับ นี่ฮะ ตัวกาดตัวนี้คือปรับขึ้นมาสองระดับได้ใช่ไหมสามใช่ไหมฮะอ่า
ขาดตอนนี้อยู่แล้วนะครับแต่ที่พี่แบงค์กังวลเรื่องกางเกงขากองเพราะว่าเป็นไซส์ standard สำหรับคนไทยไซส์เอเชียก็จะมีไซส์
ครับ อ่า อ๋อ
short รองรับนะ
อ๋อ อันนี้คือ standard
standard ไซส์
โอ้โห
สี่สิบแปดเป็น standard ไซส์ short ยี่สิบห้ามีรองรับอยู่แล้วแต่มันจะเริ่มต้นด้วยเอวสามสิบหกลักษณะเอวจะประมาณนั้น
สุดยอด อ๋อ
แต่ก็จะมีเข็มขัดรัดเอวให้นะครับ
ครับ
ถ้ากรณีนี้คนชอบไซส์
อ๋อโอเคครับ
standard ชอบกางเกงขายาวไม่ชอบขาลอย มีวิธีคือใช้กาดรองเท้าบูทช่วยดันขึ้นมานะครับผมลักษณะจะประมาณนี้
อืม อืม ครับ เพื่อนๆครับ อันนี้เขาจะมีสองสีนะ เป็น Summer Track เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น Summer อย่างที่คุณพิระบอกนะครับ Summer Track Summer เนี่ยคือขี่ได้หมดเลยนะครับ ทุกสภาพอากาศนะครับ หน้าหนาวเราใส่ inner ข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อุ่นได้นะครับ เสื้อราคา สามหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็กางเกง กางเกง สองหมื่นหกพัน นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาสอบถามกับ Touratech ได้นะครับ แต่ที่แน่คือเสื้อแม่งดีมากเพื่อนๆ เสื้อดีตะโกนเลย แต่ว่าผมอะชอบแบบเสื้อครึ่งท่อนนะ คือกางเกงเป็นกางเกงยีนกาดนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อ ซึ่งเสื้อตัวนี้ผมบอกนะครับว่า คือผมว่าน่ามันมันน่าจะจบที่สุดแล้วนะ คือเคยเทียบมาหมดละเสื้อ touring แนว touring เนี่ยที่มีกระเป๋าครบแบบอย่างเงี้ยมีกระเป๋าครบแบบนี้ แล้วก็เป็นโทนสีดำแบบนี้ แล้วก็มีการ airflow ระบายอากาศแบบนี้เนี่ยเท่าที่ลองเทียบมานะครับผมผมถูกใจเจ้า Touratech Summer Track ตัวนี้ที่สุดแหละเข้ากับ body คือเสื้อกาดนะครับหรือว่าอุปกรณ์การแต่งกายครับที่เป็นลักษณะเนี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากทางยุโรปเนาะพอเป็นยุโรปเนี่ยปัญหาที่เจอคือว่าไซส์ครับมันจะไม่ค่อยเหมาะกับคนไทยไซส์ตัวผมเนี่ยผมถือว่าเป็นมาตรฐานคนไทยเลยแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบส่วนสูงประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราไปใส่เสื้อที่เป็นไซส์ยุโรปหรือว่าชุดที่เป็นไซส์ยุโรปเนี่ยมันก็จะหลวมโพลกเลยบางทีแขนได้ตัวหลวมมันไม่เข้าสัดส่วนอะนะครับโดยเฉพาะกางเกงเนี่ยกางเกงกาดเนี่ยจะหาใส่ยากมากเข่าจะกอง แต่ตอนนี้ต้องแก้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว standard นะครับ ซึ่ง Touratech เนี่ยก็รอบคอบมากนะ เอาตัวที่เป็นตัว Short Series มาด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่มันสั้นนะครับ เหมาะกับคนไทยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้น้องแชมป์บอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนตัวกางเกง short เข้าไปเนี่ยไซส์อย่างผมเนี่ยหรือว่าอย่างเพื่อนๆที่ดูตอนเนี้ยใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ นอกจากที่เป็นเสื้อกับกางเกงแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มีในส่วนของชุดกันฝนที่เป็นตัวโค้ทใส่ทับเข้าไปใช่ไหมครับแชมป์
ใช่ครับ
อ่าใส่ทับเข้าไปเป็นแบบนี้ อ่า นี่คือตัวกางเกง
ผม
นะครับ นี่
พกเดินทางไปด้วยเลยนะครับ
โอ้ อันนี้คือชุดกันฝน
ใช่ครับชุดกันฝน
โอ้โห
ก็คือ การใส่ไม่ต้องกังวลนะครับ เราจะปลดด้านข้างออก
อ่า
นะครับ แล้วก็รูดซิปลงได้เลย
อ่า
เพื่อสวมในการพร้อมออกทริปที่สวมเสร็จปุ๊บแล้วรูดขึ้น
และข้างบนอ่ะ
ข้างบนก็เป็นรอบเป็นสามารถต่อกับชุดได้ครับ มันจะเป็นอันนี้มันจะสามารถต่อกับชุดกันฝนที่เป็นเสื้อได้
อ๋อ
ก็กลายเหมือนเป็นชุดหมีหรือชุดเอี้ยม
ครับ อืม
ที่เราใส่กันยังจะสวมขาเข้าไปนะครับผม
อ๋อปึ๊บเข้าไปอย่างนี้แล้วก็แล้วรูดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
โอ้โห อันนี้คือตัวกางเกงนะครับ เป็นกางเกงกันฝนนะครับ เพื่อนๆอันนี้คือชุดกันฝนนะฮะมันมีกางเกงครับ มีกางเกงก็ต้องมีเสื้อนะครับ
อันนี้คือตัวเสื้อกันฝนนะครับ
อืม
กดซิปสวมทับได้เหมือนกันแต่ในลักษณะการต่อหรือการกระพือครับผม
ครับ ครับ
ช่องซิปด้านนี้เอง
อืมอ๋อ มันมีไว้ตรงนี้นี่เอง
ครับผมคืออยู่ด้านในนี้
ก็ว่า ก็สงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรทำมารออะไร
ทำมารอสำหรับเสื้อ
อ๋อ นี่ครับ มันจะมีซิปตัวนี้คือทำมาติดตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
โคตรๆเลย
ก็จะกลายเป็นชุดเต็มเลยเดี๋ยวพี่ลองสวมได้เลยครับ
อ่า ได้ครับ อ่ะ ลองหน่อยนะครับ อ่า นี่คือเราใส่ทับเลยนะครับ
ปุ๊บไปครับเวลาดอกตามออกก็จะลักษณะประมาณนี้แหละชุดเต็มนะครับก็อยู่ที่ว่าอยากต่อซิปเดี๋ยวจะต่อซิปนะครับถ้าไม่ต่อซิปก็สามารถสวมทับแล้วก็รูดซิปก่อนแล้วค่อยไปกระดุมอีกทีนึงนะครับเรามีซิปรองรับละครับผมอันนี้คือชุดเต็มครับสำหรับตัวกันฝนอย่างชัดเจนนะครับมีกระดุมติดรองรับอีก
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
โห คือเจอได้ยันหิมะเซตเนี้ย
ได้ครับรายงานคนไปต่างประเทศก็ใช้ชุด summer แล้วก็ชุดกันฝน
อ่า หิมะก็ยังได้นะครับตัวนี้
คลายละถึงจุดจะเข้าห้องน้ำจริงๆจุดจำเป็นจริงๆสามารถคลายตัวได้
อ๋อ
คือตรงนี้
นี่ครับ
กึ่งกึ่งเหงาได้หมด
ถ้าใส่เซตนี้นะ ขอเจอสักสี่องศา
ถ้าบวก Heattech ตัวนึงนะ
มีก็
ขอให้บวก Heattech สักตัวหนึ่ง
โอ้โห สุดยอด เสื้อตัวนี้นะครับ กับกางเกงตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวชุดกันฝนนะครับ คือผมว่ามันคล้ายๆกับเสื้อไก่ตัวนะ แต่ว่ามันทำมาเพื่อกันฝนโดยเฉพาะ สองตัวครับบนล่าง หกหมื่น นะครับ ตัวเสื้อกาดนะครับด้านใน Summer Tag ตัวนี้นะครับ สามหมื่นสี่พัน ส่วนกางเกง สองหมื่นหกพัน ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับชุดสวยๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Summer Tag ที่เป็นสีดำแบบนี้ หรือเป็นสีเทาเหลืองนะครับ แบบที่โชว์ให้ดูตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้
ลักษณะประมาณนี้
อ่าสีประมาณนี้นะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นถ้วนนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามทาง Touratech ได้นะครับ แล้วก็มี warranty นะครับให้ สอง ปีนะครับ ในส่วนของการผิดพลาด หรือว่าความเสียหายของตัวชุดนะที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ มีส่วนเอ่อมี warranty ตรงนี้ด้วย สอง ปี เพื่อนๆสนใจก็สามารถสอบถาม Touratech-Thailand ได้นะครับ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูที่ช็อปตรงนี้ก็ได้นะครับ มีเสื้อให้ลองนะครับ มี อะไรหลายอย่างอ่ะ คือมาแล้วไม่จบแค่เสื้อ อาจจะมีอย่างอื่นตามมาด้วยนะครับงั้นฝากด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องช้างมากนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ